สวัสดีครับ
เอาลุ้นนำกันครับผมพี่น้องครับ
มายกสะดุ้งอีกมื้อนึงแล้วครับ ปลาหยังครับพี่น้อง
ปลาสูตรเนี่ยครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับผม
ปลาสูตรปลาสูตรครับ
นะครับ
บาทแรกแหกหมาน ได้แล้วครับ ปลากระสูดปลากระสูดครับพี่น้อง ปิ้งกระแซบลาบกระแซบด้วยครับปลาสูตรนี่ ครับ
ปลากระสูบปลากระสูบ ภาคกลางเพิ่นเอิ้นปลากระสูบบ่
บ้านผมเอิ้นปลาสูด
ปลาสูบปลาสู้ขวน ปลาสูบก็ตายไว้คือกันเด้
ตุนน้ำกันครับ ปลายัง
พี่น้องโอ
โอ้ปลากาใหญ่พี่น้องครับปลากาใหญ่
้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ้ยปลากาตัวใหญ่มันใหญ่แท้โอ้ย คือใหญ่แท้ปลากาตัวนี้ ปาด
ปลาใหญ่ครับผมพี่น้อง
อุ้ย
คุณนะครับ
ปลากาใหญ่ กับปลาขาว
เอาตัวนี้มาใส่
นี่มันอยู่นี่หัวนี่ กาใหญ่ สวยครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องนี่แหละครับ
ปลาหมอช้างเหยียบ
ที่ว่าบอยอยาก เอาไปเอาตัวซ้ำนี่ไปปล่อยสาครับผมพี่น้องนี่ ครับ
อันนี้ก็ไปปล่อยเลยนี่
นี่ครับ
แล้วเป็นแม่พันธุ์มัน
ที่ว่าบอยอยากเอาไปปล่อยสาก็ย้อนว่า เวลามันใหญ่มากครับผมพี่น้องคุณนะครับ เบิ่งตัวปลากาที่ครับผมพี่น้อง
ใหญ่จัง
คุณนะครับผมพี่น้อง ใหญ่อีหลีครับ ไปปล่อยสาหน่อยนี่เนาะ
เอาไปปล่อยแม่พันธุ์มัน
ให้เป็นแม่พันธุ์เพราะว่าอยู่ในสาเขาก็หลายตัวอยู่เด้ พี่น้องพี่น้องมันได้แล้วครับผม
มานี่แหละครับมานี่ละ ทายกับบ่ทันอะ ครับ ปลาขาวปลาขาวหน้าครับปลาขาวม่น ปลากระสูดปลาสูดบ้านไทยอำเภอเมืองอุบลเอิ้นว่าปลาสูดครับ ปลาสูด ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ มาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ
พี่น้องพี่น้องปลายังไงพี่น้อง
ปลาหยัง ปลากาปลากา
กาหน่อยครับผม นะครับผม
นี่นะไปปล่อยสาเฮา
ลงสาครับผมพี่น้องครับ
ไปปล่อยสาแล้วใหญ่ไวครับพี่น้องเฮาเอาหัวอาหารแล้วก็จริงๆแล้วเพิ่นกินธรรมชาติเพิ่นพวก แมงน้อยแมงแมลงต่างๆนะครับที่จับอยู่ตามผักบุ้งผักใดมันก็ตอดกินนะ อันใหญ่เร็วเด้ครับไปปล่อย
พี่น้องเห็นตัวเมื่อกี้ป่ะครับผมตัวแบบใหญ่เลยครับผมพี่น้องครับ
ใหญ่กว่าหั้นก็มีครับ ใหญ่กว่าบ่าวบอยจับมันก็มีนะครับ
ต้องฝ่ามือเลยเนาะ
แม่น อากาศดีดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
อีหยังลอยอยู่ใต้สะพานหัวดำๆ
อยู่ไส
พี่น้องไม่เก็บนั่นๆกำลังออกมานั่น
ใบไม้มั้ง
นั่นๆยกข้ออยู่ นั่นน่ะข้อตอหม้ออันแรกแล้วน่ะเห็นบ่
เออเห็นอยู่
ฮะ
อาจสิเป็นใบไม้ หรือผีเสื้อก็ได้ ใบไม้ <laughs> ใบยูคา
ว่ามันไป
บ่แจบบ่ได้ปากกาเดะ บ่แจบบ่ได้ปากกาเดะ ผามาเรียบฟ้า คือปลากระป๋องมีแต่ตัวใหญ่ ปลากาใหญ่มาสิ รุ่นครับพี่น้องรุ่นครับ
เดี๋ยวเราไปทาย
ถือบ่
ก็คือสบาย
โจกำลังยกครับ ฮะ ขาวพี่น้องครับปลาขาว ปลาขาวครับ เดี๋ยว ปลาขาว งามๆครับพี่น้องครับ แสงแดดล่ำไร ได้อยู่บ่เอ้าถืออีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ปลากระสูบก็มีครับพี่น้องครับ เอ้าย้อนแสงบ่นี่ ย้อนแสงอยู่นี่ ได้อยู่บ่ ปลาขาวปลาขาวพี่น้องครับ ปลามันสิพยายามวนเวียนอยู่นำต้นไม้นำกอหญ้าครับพี่น้อง
ลง
เพราะว่าเพิ่นสิไหลลงไปตามน้ำครับ เพราะว่าน้ำห้วยกำลังลงครับพี่น้องครับ
เห็นหัวโตมันเป็นหมู่อยู่ในฮ่มไม้
มันเข้าฮ่ม เข้าฮ่ม
จั่งใด
กอหญ้ามันหลาย โอ้ ปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนเนี่ย
ปลากระป๋องกับปลาซิว
นี่มายืนอยู่นี่ มันสิแล่นออกแล่นเข้าอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใด โอ้ ปลาหยังน่ะ
ตอง
ปลาตอง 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 ปลาตองบ่ตาย เอาไปปล่อยบ้านเฮา หากินจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง หาอยากหากินไป โอ้ บ่าวบอยหมานอีกแล้วครับ โอ้
ยังล่ะบัดนี้
โอ้ย บัดเพิ่นสิมาครับพี่น้องเอ้ย
มันยกถือจังหวะมันมา
คุณครับ
มีแต่ตัวใหญ่
เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ครับ พุ้น บ่าวบอยกำลังตักเอาอยู่พุ้นครับพุ้น อยู่คนละฝั่งครับกับบ่าวบอย เอ้า น้องโจ้ก็ได้อีกแล้วพุ้น
ข้างล่างมันเหมือน
แม่นมันเข้ามา พอสิหันไปทางหนึ่งกับมาอีกทางหนึ่ง โอ้ น่ะ อุ้ย ทั้งปลากระป๋องปลาขาวหน้าพี่น้องครับ
ไปทอด
ครับ อู้
ปลาเกียกับปลา
ซิวแก้ว ปลาซิวแก้วครับพี่น้อง
โอ้ย เอาปลาทูสามตัว
บ่ได้ปลาสูตรครับ พุ้น พุ้น โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
มันแล้วแต่ผู้หมานผู้บ่หมานดอก ปลามันอวนไปอวนมาเว้ย
บ่าวบอยหมานอีกแล้วครับ บ่าวบอยหมานแล้ว เคยเป็นอยู่ในแนวนี้ โอ้ ปลากระป๋องก็คัก ปลาขาวน้อยครับปลากระป๋อง ตักเอาไปหมกไปอุครับ ลมก็แรงพี่น้อง
ปลากระป๋องอย่าว่ามันบ่แซ่บเด้อ
ปลากระป๋องต้องทอดสดๆนะครับบางคนว่าไปตากแห้งทอดก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่ารสชาติมันสิบ่ได้แบบสดครับพี่น้อง
บ่แซ่บ ทอด สดๆมักบ่ติด
บ่าวยุทธนาแนะนำให้พี่น้องได้ไปแล้วครับทอด สดๆเลยครับทอดกรอบๆสดๆรสชาติแซ่บคือกันครับ รสชาติหวานกรอบนะครับหอมพร้อมนะครับพี่น้อง ปลากระป๋องนี่ ถ้าไปตากแห้งบางคนว่าตากแห้งมันแซ่บบ่แซ่บอยู่แต่ว่ารสชาติมันบ่ส่ำสดนะครับพี่น้อง ทอดสดๆนี่แซ่บกว่าครับ บางทีตากบ่แห้งก็เหม็นอับเหม็น
หม้องนั้นมันยกบ่ได้แล้วบ่เนาะ
ได้มันก็เป็นหญ้าแบบนี้ล่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ เข้ามาแล้วปลาขาวงามๆครับพี่น้องครับ ขาวงามอีหลี
มันมาเลยน้องหา
อืม
มันถูกหลายเพิ่นมาปลดเอาเลยเนาะ
ลุกว่อยๆครับพี่น้องครับ ปลากระสูบใหญ่ประมาณนี้บ่ครับพี่น้องครับ นั่นดิตัวหนึ่งไข่เนี่ย เบา
เออ เอิ้นหมู่มา
ปลากระสูดใหญ่ปลากระสูดใหญ่ เอาแน่ข้างๆ ตัวนี้ไปแล้ว ลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ
ปลาหยังนี่
ปลากระป๋อง
โอ้ยพี่น้อง เขาจะขาด
ครับพี่น้องครับ ปลาเด็ดปลาขาวก็เอาปลากระป๋อง นี่แหละ ปลากระป๋องแล่นปลาขาวมันก็แล่น
จะโต
เอาแน่ปลาเจ็ดทุ่งอ่ะ
ความหมานเปิดฟอก
ท้อง บรรยากาศนะครับ ในลำห้วยลำเซนะครับต้นไม้ล้อมรอบนะครับ น้ำสะอาดนะครับ อากาศดีครับพี่น้องครับ ปลาขาวนาครับ
โอ้ครับผม
ขาวนาครับ ก็เวียนมานำอุ่มนั่นล่ะเพื่อจะมาหาน้ำไหลมันก็วนๆมา ปลาเสือทุ่งบ่ โจ้ยกอยู่ฝั่งพู้นครับ ก็ได้คือกันครับ แต่พออยากพอกินแหน่พี่น้องมื้อนี้ น้ำมันกำลังลง
ก็บ่เอา
ไหลเร็ว
นี่แมงเลย มีสุดตัวนั่นแม่มัน ยังบ่
ปลาขาวพี่น้องครับ แต่เบิ่งใน Essence น่ะมันจักอาทิตย์แล้ว
เดือนหนึ่งเหรอ
ปลาขาวครับ
มันอยู่ข้างหน้ามัน
ปลาขาวครับพี่น้อง ปลาขาวปลาขาวครับ
มันค่าหยังว่าแม่ ปลาสิแล่นได้บัดนี้
ลมวอยวอย
นั่น
ลมมาปลาแลนครับพี่น้องครับปลาขาวหน้า หากินสืบมื้อกันไปครับพี่น้องผม อยู่แบบเรียบง่ายตามวิถีชีวิตแบบบ้านๆนี่แหละ <laughs>
อุ้ย
อู้อู้ อู้
ปาดเด้อ
อู้ อู
อย่าว่ามันบ่ขึ้นเด้อ
้พี่น้องครับ เนี่ย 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 หมานของแท้หมานของแท้พี่น้องเอ้ยหมานของแท้พี่น้องครับ
ปลาอีไทย ปลาอีไทยล้วนๆ
เนี่ย ตื่นมาอีกตื่นมาอีก จุ่มหม่องเก่านี่ละเอา
มันตรงอ่ะ
เนี่ยหมานแล้วครับพี่น้องหมานแล้ว หมานพี่น้องครับโอ้โห มาอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้
มาล้วน
ปลาสูตรปลากระสูตรครับพี่น้องครับ
นิดหน่อย
เนี่ย มาอีกแล้วครับ หมานหมานหมานครับพี่น้องครับ หมานหมาน ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ
ปลากระไทยน้อย้กับปลาสูตรน้อย พอดีทอด บ่ทันได้ออกจากแหน
แม่มันอยู่ในแหนนี่แหละ
อยู่ในแหนนั่นล่ะ อยู่ในนั่นน่ะเออนั่นล่ะ
มีอีกบ่ครับพี่น้องบ่ มีอีกบ่
ว้าว
หมอโจจะต้องเอามาทับนี่
อืม
นี่เอาลงใกล้ๆนี่ ปาดปาด
อย่าถ่วงนะ
ไหนวะครับพี่น้อง
มันบ่เข้ามันบ่แตก เฮ็ดจั่งใดวะ
เฮ็ดจั่งใดก็วางไว้หม้องเก่าหั้นล่ะเสี่ยงเอา
จั่งซี้บ่
เออ เฮ็ดไปโลด
อึก